ต้องบอกว่าลูฟเนี่ยนะคะเป็นที่เก็บรวบรวมผลงานนะคะของศิลปินชื่อดังไว้อย่างมากมายภายใต้พิพิธภัณฑ์หลังคาอันนี้ค่ะ มองใกล้ๆนะคะทุกรายละเอียดนี่คือนักบุญหมดเลยค่ะ หอไอเฟลนี้นะคะถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของปารีสเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งมีความสูงนะคะถ้าเทียบกับตึกก็ประมาณ105ชั้นค่ะความสูงก็ 300.5 เมตร อากาศดีจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะยิ่งมาเที่ยวในช่วงของหน้าร้อนแบบนี้นะคะเราจะรู้สึกว่าเราเที่ยวได้เยอะมากขึ้นเพราะว่าช่วงกลางวันจะนานมากค่ะ3 ทุ่มแล้วนะคะแสงก็ยังสดใสแบบนี้ค่ะ เป็ดเขาเรียกว่าขนาด โอ้อร่อยขนาดเป็ดอร่อยค่ะ